สวัสดีครับ อันนี้จะตัวเป็นตัว Hand Alignment Helper นะครับ ก็เอาไว้สำหรับ ช่วยในการวางตัว กระจกกับหน้าจอแทนบล็อกนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีบล็อก แล้วรุ่นใหม่ๆที่มันมี mark ที่รูกล้องเราก็สามารถแบบ กะ ด้วยสายตาเราได้นะครับ จะช่วยให้ทำงานได้ มีความแม่นยำมากกว่าวางด้วยมือเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าในชุดนั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในชุดก็จะมีตัว vacuum นะครับ เป็นปั๊ม vacuum แล้วก็มีสายปลั๊กนะครับ แล้วก็มีตัวชุดดูดหน้าจอนะครับ ด้านนี้จะวางกระจก ด้านนี้จะวางหน้าจอนะครับ การใช้งานนะครับก็จะมีปลั๊ก นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวท่อมันนะครับ ก็นำมาใส่กับด้านนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวางกับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้คือ Redmi Note สิบอ่ะ Note สิบ Redmi Note สิบ นะครับ ก็ถ้าเราไม่มีบล็อกวางกระจก มันก็จะทำให้เรา ต้องไปวางที่โครงนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีโครง นะครับ เราก็ต้องมาวางด้วยมืออย่างนี้นะครับ ซึ่งการกะด้วยมืออย่างเงี้ยมันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะยากถ้าเราดึงเราเตรียมแล้ว ตัวนี้ทำออกมาเพื่อ ช่วยในการทำงานตรงนี้นะครับ แทนการมีบล็อก วิธีการใช้งานก็คือเราก็จะวางตำแหน่ง กระจกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาตัวจอมากะ ให้ได้ตำแหน่งนะครับ ที่เราต้องการ ที่เราคิดว่าตรง ที่เราดูแล้วมันตรงอะครับ มั่นใจว่าตรงแล้วนะครับ เรามาดู กะสเปคอะไรให้เรียบร้อย นะครับ มันยังไม่ตรงนะครับกะสเปคไป กะด้วยสายตาล่ะครับ พอเราคิดว่า น่าจะ ตรงแล้วนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์ที่แวคคัมนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดนะครับ นี่เป็นแรงดูดนะครับ อ่า เราจะมาวาง ปึ๊บ กดลงไปแล้วเปิดแวคคัมครับ ก็จะดูดตัวหน้าจอเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดหน้าจอเลย เดี๋ยวบอมก็จะทำการดูดหน้าจอไว้นะครับ ตัวฐานล่างเนี่ย เนื่องจากว่าเราทำไว้ด้วยให้มันเสมอนะครับ เลยก็เลยแบบ สามารถออกแรงเช็ดได้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ ดึง โอ ซี เอ ออกนะครับ อืม แรงไปหน่อย อ่า วันนี้วางนะครับ ได้ตำแหน่งแล้วก็กดลง พร้อมกับปิดแบ็คคัมนะครับ ตัวตำแหน่งของตัวจอก็จะถูกวางไว้ นะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ ใส่เครื่อง แล้วทำการอัด ตัวนี้ก็จะช่วยในการทำงาน ในลักษณะที่เราไม่ไม่มีบล็อกนะครับ แล้วเราต้องการ จะวางแทนที่เราจะวางด้วยมือมันอาจจะมีโอกาสพลาดมากกว่า แต่ถ้าเรามีตัวนี้ช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ทำงานได้ดีขึ้น นะครับ สามารถวางกระจก ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ โดยที่แบบกะให้มาให้ให้เลยขึ้นมา ตัวจับจะอยู่ด้านนี้เองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถแบบ จับได้เกือบทุกรุ่นละ อันนี้มันเหนียว เหนียวกว่า นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวรอดูตัวนี้ดูนะครับ ก็มีหน้าที่การทำงานเหมือนการวาง วางวางบล็อกนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ เนี่ยเราจะได้ค่อนข้างที่เรากะไว้อะ คือมันก็จะค่อนข้างตรงเลยครับ อืม แล้วเราก็เอาไปใส่บับเบิ้ลนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกที เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกตัวนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองอีกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ Redmi Note เก้า เอส ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ก็ติดโอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็วางเหมือนเดิมครับ แล้วก็จับตำแหน่ง อืม อืม โอเค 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 พอได้ตำแหน่งตรงเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาวาง เหมือนกันครับ กดแบ็คคัมนะครับ มีจอขึ้นมา ก็เช็ดทำความสะอาด ก็ ดึงโอเค แล้วก็วางจอลงไป ตอนที่เราจะวางตรงนี้ลงไป เราไม่ต้องแบบออกแรงกดเยอะนะครับ แค่แบบแตะแป๊บเดียวก็พอนะครับ อย่างนี้ก็พอแล้วครับ เราก็ดึงขึ้นมา มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ จากนั้น เราก็ใส่ขึ้นมา ง่ายๆแค่นี้เองครับ ถอดนี้เลยได้ไหม
ได้
ครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปทั้งเซต นะครับ โดยที่จะมีตัว จับตำแหน่งอย่างนี้นะครับ หรือเขาเรียกผมตั้งชื่อว่า Hand alignment นะครับ Helper ก็คือจะมีตัวนี้ แล้วก็มี Vacuum ให้ทั้งเซตอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ราคาขายก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมทำมาแค่ ตอนนี้ทำมา ยี่สิบ ชุด นะครับ ทำมาประมาณ ยี่สิบ ชุดนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ